เดี๋ยวมาเอาไปใช้ก่อน สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับ ได้มาเยี่ยมเยียน ให้ดูก่อนให้ดูก่อนว่าที่ไหนสภ.เฉลิมพระเกียรติ หลังจากที่มีสื่อโซเชียลนะครับ บอกว่า มีนักรบด่านเถื่อนมาป่วนด่าน ก็จะพามาเยี่ยมชมนะครับ การปฏิบัติหน้าที่ของ ตำรวจ เฉลิมพระเกียรติ อันนี้เป็นการเปรียบเทียบปรับ ปรับกันหน้าด่านครับเป็นป้อม ตู้ยามบ้านตะโก นะครับ โดยนายดาบนั่งพิมพ์อยู่
อันนี้ระบบ ที วี เอ็ม
ครับ
ทำได้ครับทำได้ระบบ ที วี เอ็ม
นั่งปรับกันตรงนี้เลย ถ้าถ้าพี่ไม่สะดวกขอใบสั่งก็ได้พี่ไม่ต้องมารอจ่ายเสียเวลา ขอใบสั่งได้พี่ มาพาชมหน้าด่านครับ เป็นด่าน ตู้ยาม
เป็นด่านอะไรครับ
ตู้ยามบ้านตะโก ครับผม เออเป็นตู้ยามเออ
ไลฟ์ไลฟ์ไม่ได้นะครับ ถ้าไลฟ์
และไล่ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นความ
มันเป็นอะไรครับ
เรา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 ต้องการสกัดจับคนร้ายเนี่ย ถ้าเกิดออกไปเนี่ยคนร้าย เห็นแล้วมันจะไม่มา
อ๋อคนร้ายมันไม่โง่หรอกครับพี่
ก็ไม่รู้นะห้ามไลฟ์
จริงๆคนร้ายไม่โง่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเอกสารมาถ้าบอกว่าไม่ได้เดี๋ยว
คนร้ายมันไม่โง่วิ่งมาให้พี่จับหรอกครับ เชื่อผมนี่ นะพี่ไม่ต้องมาอ้างว่าเฮ้ย
ห้ามถ่าย ห้ามถ่ายนะครับ
มีมีคันมาไลฟ์สดแล้วมันรู้ว่ามีการตั้งด่าน คนร้ายนะมันฉลาดครับผมบอกเลยว่าคนร้ายฉลาดมันไม่วิ่งเข้าด่านให้พี่จับหรอกครับ
อ๋อเหรอ
พี่ไม่ต้องอ้างว่าไลฟ์ไม่ได้นะครับถ้าไลฟ์ไม่ได้พี่แจ้งข้อหาผมแล้วก็จับผมเลย
อ๋อแล้วไม่ได้ถ้าเกิดไปถ้าเกิดไปโพสอะไรเสียหาย
อ่าไม่ได้โพสครับไลฟ์สดครับ ไลฟ์สด พี่ไปดูในเพจเกรียงไกรไทยอ่อน
เออ
แล้วก็เพจนักรบด่านเถื่อน
อันนี้ก็คือนักรบด่านเถื่อนตัวจริงครับ
อันนี้ของแท้ ของแท้ครับแจ็คแซ่ล้อ
เรา
ไอ้ที่พี่สร้างมาวันนั้นน่ะมันเป็นไม่ของของไม่แท้
ไม่ไม่ไม่เราไม่พูดอย่างนั้นเพราะอันนี้พี่พี่ของเขาไม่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 เกี่ยว พี่เขาไม่เกี่ยว แต่จะอธิบายให้พี่เขาฟังว่า
อืม
พี่บอกว่าไลฟ์สดไม่ได้พวกผมว่าไลฟ์ได้
อ่า ใช่
อ่าถ้าว่าพวกผมผิด
พวกผม
พี่บันทึกจับพวกผมตรงนี้ก็ได้พวกผมยอม
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดมันมีคนร้ายมาเนี่ยมันจะเห็นเราเกรงว่าจะเห็นนะครับ
ไม่ไม่ใช่ครับ
ไม่ไม่ไม่พี่พี่อย่าเอาข้ออ้างนั้นมาอ้างครับ
การ การตั้งจุดตรวจขันวินัยจราจรก็เรื่องหนึ่งการตั้งจุดตรวจสกัดถ้าจุดสกัดนี้ก็หมายถึงว่ามันมีเหตุร้ายขึ้นมาแล้วอ่าพวกผมไม่ไร้แน่นอนพวกพี่จะตั้งแบบไหนได้แต่มันมีอ่าตั้งเพื่อสกัดคนร้ายแต่ตรงนี้พี่ตั้งเพื่ออะไร
อ่า ถูกต้อง อ่า อันนี้มันจุดอะไร
จุดตรวจขันวินัยจราจรใช่ไหมครับ
ใช่มัน
เออ
มัน จุดตรวจวินัยจราจรและป้องกันปราบปรามไปในตัว
อ่ามันจะบูรณาการไม่ได้ครับมันจะบูรณาการด้วยกันไม่ได้
เพราะว่าถ้าเห็นสิ่งกฎหมายเรานอกจากเราจะจับความผิดจราจรแล้วความผิดอาญาอย่างอื่นเราก็จับได้อีกนะครับ
จับได้
จับได้ครับตามปวิทยามาตรา
อ่า
จับได้ครับ
เก้าสิบสามของพี่จับได้ครับจับได้พี่ทำได้
แต่ว่าถ้ามีการสกัดจับคนร้ายมาเนี่ยเราก็จะไล่ไม่ได้นะถ้าเกิดถ้าเกิดเขาแจ้งมาเนี่ย
เอ้า
ถ้าแจ้งมาก็ได้อันนี้น่ะถ้ามีเหตุ
ครับ
วิ่งราวทรัพย์หรืออะไรหรือมีการปล้นหรือมีการยิงหรือผู้กระทำความผิดหนีด่านอยู่ข้างหน้ามา
มันมีความผิดหลายอย่างที่ผ่านมาเงี้ยถ้าเกิดมันมีนะ
ใช่ถ้าเกิดมันมี
ครับ
เออแต่ว่าคุณจะรู้ได้ไงว่ามันมีไม่มีถ้าเกิดเขาดูอยู่
แต่พี่พี่ต้องเข้าใจนะ พี่ต้องเข้าใจนะ
ใช่ไหม
อ่าจุดจุดตรวจ
ว่าการการการที่พี่มาตั้งเนี่ย
สมมติว่าเขาขนลำเลียงยาเสพติดมาเนี่ยผมก็
เอาพี่รู้ได้ไงว่าเขาขนงั้นอ่ะ
ถ้าเกิดเขาเขาดูอยู่เขาก็ไม่มาละ
โอ้โหคนโจรเขาฉลาดครับพี่
อ่าเหมือนผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าผมป้องกันไว้ก่อนไง
จริงโจรเขาฉลาด เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าพี่ยืนยันไหมว่าพวกผมถ่ายได้หรือไม่ได้
เอาอย่างนี้พี่ถ้า ถ้าพี่บอกว่าพวกผมถ่ายได้นี้บันทึกจับกุมพวกผมตรงนี้ได้
อ่า
แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีอะไรเสียหายไงก็ยัง
เลย อ่าไม่
ไม่ผมถ่ายได้ไหมผมถามมาถ่ายได้ไหม
ถ้าคุณถ่ายไปถ้าเกิดมันลงเสียหายเราก็
ถ่ายได้ไหม
ผม
ดำเนิน
ไม่
ไลฟ์สด
คดี
ไลฟ์สดไลฟ์สด
ก็รู้เราไลฟ์สด
มันไม่มีอะไรเสียหายถ้าพี่ไม่ทำให้มันเสียหาย
เอาเอาอย่างนี้ ถ้าพี่เกี่ยวกับว่าคอมเมนต์อ่ะคนคอมเมนต์พี่ก็ต้องแบวเรื่องกับคนคอมเมนต์ไม่เกี่ยวพวกผม
อ่า
ไม่รู้ถ้าเกิดไปโพสต์ก็เราก็ต้องดำเนินคดีไปนะครับ
อ่า ไม่ อันนี้พวกผมไม่กลัวไม่
ผมเตือนไว้ก่อนผมเตือนไว้ก่อนนะ
เอาดีกว่าเอางี้ดีกว่าพี่พี่จะดำเนินคดีอะไรพี่ก็ดำเนินเลย
ไม่ เอา
ผมยังไม่ดำเนินนะเพราะยังไม่ยังไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นนะ
นะ ถ้าพี่อยากดำเนินคดีอะไรพี่ดำเนินไปเลย
เออได้
ผมยังไม่มีความเสียหายเกิด
เอาตาม
อ่า
ขึ้นแต่ว่าถ้า
ที่พี่มีอำนาจนะครับ
แต่ว่าถ้ามีความเสียหายเกิดขึ้นอ่ะผมดำเนินคดีภายหลังก็ได้
โอ้ผม
อันนี้อันนี้
ยินดีผมยินดี
เออ
พันตำรวจโทวิทยา
ผมยินดี
ครับ
อินเที่ยง
ผมผม
ครับ
นะครับ
ผมยินดีครับผมยินดีเลย
เออ
พันตำรวจโทวิทยาอินเที่ยงนะครับ
อ่าผมผมยินดีเลย
ท่านเป็นถึงพันตำรวจโทแต่ท่านบอกว่าถ่ายไม่ได้แล้วอดีตผบตรทำไมบอกว่าถ่ายได้
อันนั้นถ่ายได้แต่ว่าถ้าถ้าถ่ายไปทำให้เกิดความเสียหายเนี่ยเราจะ
มันไม่เสียหาย
ก็ไม่รู้อะแต่ผม
มันเป็นการไลฟ์สด
คุณเอาไปโพสต์ก่อนหรืออะไรเงี้ย
มันจะเสียหายได้ไงมันเป็นการไลฟ์สด
ก็เสียหายมาเราก็ดำเนินคดีทีหลัง
ถูกต้อง
ผมยินดีเลย
นี่ผมเตือนไว้ก่อนผมเตือน
ผมยินดี
ไม่ไม่
ไว้ก่อน
ไม่พวกผมยินดีพวก
ไม่พี่พี่อย่าไปกล่าวอ้างทั่ว
ผมเตือนไว้ก่อนนะครับผมไม่ได้กล่าวหาแต่ผมว่าผมป้องกันไว้ก่อน
พวกผม อ่ะพี่แจ็คใจเย็น
โอ้
อ่า
โอเคได้พวกผม
ผมป้องกันไว้ก่อนนะครับ
พวกผมไม่ว่าอะไรครับได้เลยจะดำเนินคดีพวกผมอะไรนี่ได้เลยถ้าว่าผมมา
ครับผม ครับ
ผมบอกแล้วไงผมยังไม่เดินเพราะยังไม่มีความเสียหาย
ไล่นี่
เออ
แต่ถ้ามีความเสียหายไปโพสไปโพสไอ้ผมจำเนินทีหลัง
โอ้ยินดีครับยินดี
ครับ
เออนั่นแหละ
ยินดีครับผม
ครับ
ผมเตือน
ยินดี
เฉลิมพระเกียรตินี่ผมอยากมามากเลยเฉลิมพระเกียรติเนี่ยครับผม
ไว้ก่อน ผมเตือนไว้ก่อนนะครับ เออ
แล้วก็มีการทำคลิปผมถามว่าใครเป็นคนต้นคลิป
อันนี้ไม่ไม่ไม่เกี่ยวพี่แจ็คไม่
อันนี้
ให้ผม
อันนี้ไม่
เกี่ยวอันนี้
ถามให้ผมถามไม่เฉย
ไม่เกี่ยวผม
อ่ะอันนี้มันเป็นคอนเทนต์หรืออะไรอ่ะมี
อัน
อ๋อ
มีพี่เจ้าเจ้าที่ยอมรับแล้วเราเราปล่อยให้เจ้าที่ปฏิบัติหน้าที่
นี้ผมไม่ ผมไม่
อ่ะ
ไปอ่าปล่อย
อันนี้มีมีจราจรอยู่ท่านหนึ่งท่านท่านปราบปรามใช่ไหมเป็นปราบปรามใช่ไหม
เพราะเพราะไม่เกี่ยว
ผมเป็นสารวัตรป้องกันปราบปราม
อ่าปราบปรามเมื่อกี้มีจราจรอยู่ท่านหนึ่ง อันนี้คือบริณาบูรณาการร่วมกันเลย
ร่วมกันเลยครับ
อ๋อจับได้ทุกอย่างอะไรมาก็จับได้ทุกอย่าง
ทุกอย่าง ใช่ความผิดกฎหมาย
ใช่ใช่ใช่อันนี้ได้ได้ได้อันนี้เพราะสายป่ามาเองสายป่ามาเองได้
อ๋อโอเคโอเค แล้วแล้วไอ้ไอ้ไอ้ระเบียบที่เขาบอกว่าที่เขาบอกว่าการตั้งจุดตรวจจุดสกัดเนี่ยนะ มันจะต้องมีกล้องบันทึกภาพเนี่ย
มีครับกล้องมีกล้องมีกล้องมี
อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนอ่ะชี้ชี้ผมดูหน่อยอยู่ตรงไหน
มีครับ ตรงนู้นก็มีนะครับนู่น
ไอ้ไม่ตรงที่ท่านเรียกเนี่ยตรงที่ท่านเรียกนี่ตรงไหน
ไม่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  มันมันต้องมีกล้องตรงนี้ครับตามอ่า
เนี่ยตรงที่ท่านเรียกเนี่ย
อันนี้ดูได้ตรงนี้ก็ได้มันมีหลายมัน
ตาม ครับอ่า ครับ
เออ
สองตัว
ครับ
ตรงนู้นก็มีตรงนี้มี
ครับ
คือกล้องเราคือหน้าด่านเราต้องได้มาตรฐาน S ตามตามที่ เอส โอ พี นะครับ
อ่าอันนี้มีกล้องมีกล้องมีกล้องนี่
ครับถูกต้องครับนี้นี้ถูกต้องครับ
กล้องอ่า แต่ใยแมงมุมขึ้นนิดนึงนะ
อันนู้นก็มีของใหญ่ก็มี
ครับ
น่าจะทำความสะอาดหน่อย
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่แจ็คไม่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 เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ต้องโอยไม่ต้องโอยเวลาจับประชาชนนี่เอาทุกดอก
พี่แจ็คพี่แจ็คไม่ไม่ไม่
นะ เวลาจับประชาชนนี่เอาทุกดอก
อ่านเห็น
ไม่ไม่ไม่พี่แจ็คไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่
ให้ผมชอบตำรวจเก่งๆนี่ผมชอบ
แต่ แต่แต่อันนี้บอกว่าจุดตรวจ
จุดตรวจกวดขันวินัยจราจร
ขันวินัยจราจรนะครับอันนี้คือบอกจุดตรวจขันวินัยจราจร
ที่เอาใต้เอาเอาป้ายป้องกันปราบปรามมาด้วยปราบปรามอะไรอุบัติเหตุอะไรมาใส่ด้วยอย่าอย่าเอาคำนี้มาใส่แล้วก็พี่มาจับทุกอย่างเนี่ย
ไม่ไม่ไม่พี่พี่แจ็คมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมขอ
มันเป็นดุลพินิจของเรา
อ่าใช่
อ๋อดูพินิจดูพินิจโอเค
มัน
มันเป็นดุลพินิจของ
ผมผม ผมจะอธิบายอันนี้ให้คร่าวๆคือตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่มีเจ้าเจ้าหน้าที่จำกัดอ่ามีเจ้าพนักงานจำกัดอาจจะบูรณาการร่วมกันได้ตรงนี้นะเพราะเราไม่อยู่ในพื้นที่เราไม่รู้ว่าพื้นที่นี้มีอะไร
อ่า จำกัด อืม อันนี้เป็นเบอร์โทรผู้บังคับการ
อ่าผู้การผู้การผู้การ
โทรติดไหมโทรหมายมีเบอร์โทรไหม
อ่า
โทรไปเลยครับเขาได้
ไม่ไม่ไม่พี่ถ้าเราโทรไปเราต้องรู้ว่ามีเหตุการณ์ทุจริตหรือไม่แต่ถ้า ไม่ทุจริตหรืออะไรอ่ะเราโทร
เพราะว่าด่าน
ไม่ไม่คือ
ไปไม่ได้
เนี่ยได้รับอนุมัติจากผู้บัญชา
คือเราเราเราไปโทรไปสอบถามเราอยากรู้ว่าเอ๊ะในเมื่อมีประชาชนร้องเรียนว่ามีการตั้ง บ่อยมาก บ่อยจนไม่รู้จะบ่อยยังไงคือเราอยากรู้ว่าการการตั้งบ่อยนี่มันมันมี
ไม่ไม่เป็น พี่แจ็คมันเป็นได้
อันนี้เราตั้งเราตั้งตามคำสั่งผู้บัญชาเขาได้
สาเหตุอะไรบ้าง
มันเป็นนโยบายเขาพี่มันเป็นนโยบายของเขา
เวลาตั้งมาครับ
อืม
เป็นนโยบายของเขา
ผมเราไม่ได้ตั้งเองนะ
เอาสมมติสมมตินะสมมติว่าถ้าพี่ตั้งเฉลิมพระเกียรติเนี่ย ถนนเส้นสองสี่นี่ยาวไปจะมีตั้งอีกไหม
อันนี้ไม่ทราบแล้วแต่ทางนู้นเขาจะ
พี่พี่พี่เคยได้ยินคำสั่งไหมว่าจะต้องประสานงานพื้นที่ที่เกี่ยวข้องที่ติดกันว่าจะมีการตั้งด่านตรงนี้ตรงข้างหน้าจะต้องไม่ตั้งพี่เคยเคยได้ยินไหม
เรา เราเรามีคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาให้ตั้งเวลานี้เราก็ตั้งเวลานี้ครับ
อ่า
อ่านี่เห็นไหม
เพราะว่าอันนั้นเขาต้อง
อันนี้ก็กล่าวตักเตือนโอเคนะผมผมผมโอเคนะนี่ โอเคดีเจ้าเจ้าที่ชอบนี่
อ๋อ เอออย่างนี้นี่
ครับเนื่องจากทะเบียนหลุดอย่างเนี้ยได้ถ้า
อันนี้นี้เขาว่ากล่าวตักเตือนเราเขาว่า
ครับ ถ้าใช้ทั้งนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ด้วยกันนี่ผมว่าประชาชนจะ
ไม่ระบบ
ไม่เขาเขามีอยู่แต่ป้ายเขาหลุด
ครับ
เขาหลุด
อืม
ใช่ครับ
เขามีได้บ่ออยู่
ไม่พี่พี่ใช้ดุลพินิจแบบนี้สุดยอดเลย
เยี่ยมมากเลยครับ
เนี่ยถ้าพี่ใช้ดุลพินิจแบบนี้สุดยอดเลย
ครับ
เพราะว่า
เออ
ถ้าอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้เจตนามันหลุดใช่ไหมล่ะ
ถูกต้องพี่ต้องฟังเหตุผลด้วยเออแต่ที่ผ่านมาผมไม่รู้ไงแต่ผมเห็นตอนนี้คือสุดยอดเลยเนี่ยท่านปฏิบัติหน้าที่อย่างเงี้ยสุดยอดแล้ว
อันนี้เขาเขาทำตามนโยบายพี่แจ็ค
อืม แล้ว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 เนี่ย
เส้นก็มีนโยบาย
ไอ้ทางร่วมทางแยกเนี่ย ทางยูเทิร์นเนี่ยมันมันมีผลอะไรไหมครับเกี่ยวกับ เออบางทีอาจจะมีอุบัติเหตุหรืออาจจะ
ก็มีเขาได้ได้
กีดขวางการจราจร
พอมีพอมีด่านเขาก็ชะลอมาก่อนเลยครับ
ไม่ไม่พูดถึงทางร่วมทางแยกเนี่ย
อืมก็มีก็มีก็คือเนี่ยมันจะลด
มันมัน มันเหมาะสมไหมผมถามว่ามันเหมาะสมไหมในการตั้งใกล้บริเวณทางร่วมทางแยกเนี่ยมันเหมาะสมไหม
ตอนนี้เรา
อันนี้อันนี้ยูเทิร์นนะ
เราเราจัดเจ้าหน้าที่ไว้
ใช่
อันนี้ยูเทิร์นนะครับ
เราเราเรามีเจ้าที่อยู่อยู่
ครับครับผมครับ
อ้าว
ครับ
มีอยู่
ไหนเจ้าหน้าที่ต้องยูเทิร์นอยู่ตรงไหน
เข้าใน
เมื่อกี้ผมยูเทิร์นมานี่พี่เห็นไหม มันไม่ถึงสิบเมตรด้วยซ้ำไป
มันมีป้ายมันมีป้ายตรงนั้น
มันก็มีป้ายเตือนนะครับ
ไม่
มันมีป้ายมันมีป้ายตรงนั้น
ผมผมพูดถึงว่ายูเทิร์นตรงนี้พูดถึงว่ายูเทิร์นตรงเนี้ย
อันนี้เรามันเป็นอันเล็กน้อยพี่เราไปดูวันที่
อืม จริงๆแล้วผมว่าขยับไปสักตรงนู้นก็น่าจะดีนะ มัน
อันนี้เขาเขากำหนดมาครับผมไม่ผมไม่ได้กำหนดเองนะ
เขาเขานี่คือใคร
เพราะเขามีแผนมา
เขาเขานี่คือใคร
ผู้บังคับบัญชานะครับเขากำหนดให้มันตั้งตรงนี้เราก็ต้องตั้งนี้
เขาเขากำหนดไว้ว่าต้องห่างจากยูเทิร์นสิบเมตร
ไม่เขาบอกเขาบอกแยกบริเวณตรงนี้เลย
บริเวณตรงนี้ผมถ้าขยับไปสักห้าสิบเมตรมันก็น่าจะดีนะ
อันนี้ต้อง อันนี้ตั้งแต่ดุลพินิจของของผู้บังคับบัญชาครับ
แสดงว่าการตั้งตรงนี้นะครับใช้ดุลพินิจที่ไม่เป็นห่วงประชาชนผมบอกเลยว่าไม่เป็นห่วงประชาชนนะครับ
อันนี้
แต่ว่า
ผู้อันนี้คือทำตามนโยบายเฉยๆพี่เขามีระดับชั้นแต่เราเป็นประชาชนเรามีมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นได้
เข้าใจครับ อืม ใช่
อ่า
ก็คือไม่ผมผมใช้สิทธิของประชาชนไงว่า
ตามกรอบ ครับ
มันเป็นทางร่วมทางแยกอายกตัวอย่างเช่นนะ
แต่ว่าตั้งมาเนี่ยไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ
ยกผมยกตัวอย่างให้เห็นนะเมาๆนะ
เพราะว่าเขาเห็นด่านเขาชะลอ
อันนี้เป็นทางร่วมทางแยกถ้าเกิด
ชะลอความเร็ว
ถ้าเกิดเหตุการณ์ปกติมีการเรียกรถเยอะๆแล้วมันเป็นทางออกมาแล้วมันเป็นทางยูเทิร์นใช่ไหมมันเสี่ยงต่อเกิดเกิดเกิดอุบัติเหตุนะ
ครับ อันนี้เราเราได้แค่บ่นในใจดีกว่าพี่คิดในใจคิดในใจเออ
ไม่ผมอยากพูดให้ฟังเขาจะได้เอาไปปฏิบัติเขาจะได้เอาไปพิจารณาบ้าง
คิดในใจ ไม่ ไม่ ถ้าถ้าเราพูดดังขนาดนี้แต่ว่า
นะ
หัวหน้าผู้คุมด่านไปเสนอนายนายไม่เห็นด้วยก็เหมือนเดิม
นี่ยศพันตำรวจโทนะ
ใช่ครับ
จริงๆยศพันตำรวจโทท่านท่านท่านน่าน่าจะมีอะไรเรียกว่าอะไร
เป็น
power ในการนำไปชี้แนะนำไปปรึกษาผู้บังคับบัญชาว่าเออท่านผู้บังคับบัญชาครับ มันอยู่ใกล้ทางร่วมทางแยกมากเกินไปขยับไปอีกสักห้าสิบเมตรมันจะมีผลกระทบอะไรไหมโจรผู้ร้ายจะหลบหนีได้ไหมอันนี้คือผมอยากพูดให้ท่านได้ยินเผื่อท่านจะเอาไปให้ให้ผู้บังคับบัญชาพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ตามดุลพินิจผมนะผมมีก็เป็นประชาชนผมก็ใช้ดุลพินิจของผมซึ่งมันเป็นทางร่วมทางแยกอันนี้ยูเทิร์นอันนี้ออกมาจากซอยนะครับเห็นไหม แล้วก็มาตั้งอยู่เงี้ย ถ้าเกิดกรณีปกติกรณีที่มันมีรถเยอะๆอย่างเงี้ยเวลาเรียกรถเยอะๆอย่างเงี้ยเห็นไหม ตามที่
แต่ว่ามันก็ชะลอได้นะชะลอ
ครับ
ชะลอได้ครับมันชะลอได้
รถมันก็ชะลอพอเห็นมา
ครับ
ครับ
ปกติอ่ะตรงมันเป็นเนินใช่ไหม
อ่ะ จุดจุดตรวจของพี่น่ะ
อืม
หนึ่งแสงสว่างเพียงพอสองมีกล้อง
เพียงพอ สองอย่างเพียงพอ สองมีกล้อง
สามที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เจ้าที่ใช้ดุลพินิจ
ว่ากล่าวตักเตือน
ปฏิบัติกับ กับประชาชนครับ
อ่า
มันความผิดเล็กน้อยไง
แล้วสี่ ของพี่เนี่ยใช้ระบบ ที พี เอ็ม ลง
ที พี เอ็ม
ในการของพี่จะมาตั้งเนี่ยคือมันต้องโทรขอหรือต้องมีคนรายงานอยู่แล้วอันนี้พวกเราทราบ
มันมีมันมีแล้วแล้ว
อ่า ปรับได้เพราะมันมันลงนี้มันไม่เข้าไปไหนอ่ะมันอยู่ของหลวงอย่างเดียวมันเข้าหลวงอย่างเดียวครับ
มันของหลวงอย่างเดียว เขามาลงพีดีเอ็มครับ
ครับ ระบบ ที พี เอ็ม นี้มันเข้าของหลวงอย่างเดียว
อ่าเข้าใจ
แต่ในส่วนของอ่ะอันนี้คือพี่แจ็คนะพี่แจ็คแซ่หลอครับอ่าอันนี้ต้นๆของนักรบด่านเถื่อนก็ คล้ายๆว่าพูดในใจอยากให้ท่านนี่ไปเรียนผู้บังคับบัญชาหรือผู้การว่าขอขยับมาได้ไหมเพราะมันเป็นทางร่วมทางแยกตรงนี้แค่นั้นครับ
อืม มัน มันเป็นทางร่วมทางแยกซึ่ง ถ้าถ้าเป็นเวลาที่เอ่อเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเกิดช่วงเวลาไหนที่มันมีรถเยอะๆนะครับมันเป็นทางร่วมทางแยกถ้าเกิดมีการเรียกรถ แล้วมันเกิดติดไปนู่นแล้วคนจะออกจากซอยคนจะยูเทิร์นเงี้ย คือมัน เรียกว่าอะไรอ่ะประชาชนไม่สะดวกแต่เจ้าหน้าที่สะดวกนะเพราะฉะนั้นการตั้งด่านนี่ต้องสะดวกกับเจ้าหน้าที่ด้วยต้องสะดวกกับประชาชนด้วยไม่ใช่เจ้าหน้าที่เอาสะดวกแค่แค่ฝ่ายเดียวนะครับ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยกำหนดจุดเนี่ย ผมเชื่อนะว่าผู้บังคับบัญชาไม่ได้บอกหรอกว่าห่างจากยูเทิร์นสิบเมตรผมผมเชื่อนะว่าไม่มีคำสั่งนี้แค่บอกว่าให้มาตั้งจุดนี้เพราะฉะนั้นดุลพินิจเนี่ยผมว่าท่านน่าจะมีท่านสามารถขยับไปได้เลยห้าสิบเมตรหกสิบเมตรสามารถขยับได้เลยไม่
ผมไปห้าสิบเมตรก็อาจจะมืดแล้วก็ไฟก็ไม่ต่อไม่มี
ไม่ไม่นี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 ่ไฟหลอดที่สองไฟหลอดที่สามหลอดที่สี่ยังไงก็สว่างครับ อันนี้ก็เหมือนกันถ้าท่านบอกว่ามืดอันนี้ก็หนึ่งสองใช่ไหมถ้าท่านไปตั้งตรงนั้นมันก็หนึ่งสองเหมือนกัน
แต่ตรงนี้สว่างกว่าเพราะว่า
ไม่พูดถึงว่า ท่าน
แต่ว่ารถเนี่ยมันก็ชะลอความเร็วได้นะเพราะมันรถที่เดินมาก็จะเห็นพอดี
ครับ
มันมันชะลอท่านมันชะลอจริง
เมื่อก่อนไม่มีอ่ะนู่นแหละผ่าไฟแดงประจำเลย ตรงเนี้ยผ่าไฟแดงประจำเลยชนกลางแยกเนี่ยเพราะว่าไม่ชะลอความเร็วกัน
อืม แล้วแล้วไอ้ ลักษณะถนนตรงเนี้ยมันเป็นทางลงเนิน
มันเป็นทางลองลองเต่าไง
มันเป็นทางลงเนินมานะ
อ่า
เนี่ย
มันจะโกงมาเลยล่ะ
เวลาเรียก ใช่เวลาเรียกรถเยอะๆยกตัวอย่างเนี้ยรถหนักๆเนี้ยรถพ่วงรถเทรลเลอร์เงี้ยเวลามันไหลมาเนี่ยมันอันตรายไงผมว่ามันอันตรายไง
เขาหยุดไม่ได้อะเพราะว่ามันมาด้วยความเร็ว ชนบ่อยแยกนี้ชนบ่อย
เนี่ยแหละผมถึงอยากเออถ้าเป็นไปได้นะสัก ห้าสิบเมตรอะสักสามสิบเมตรอะ
เพราะว่า พอมีด่านพอเห็นเขาขึ้นมาปั๊บเขาเห็นไฟปั๊บเขาก็ชะลอแล้ว
อืม
เขาก็ชะลอความเร็วแล้วก็ไม่นั่น
ดีของนี้คือแสงสว่างเพียงพอครับแสงสว่างเพียงพอ
มันเห็นไฟปั๊บปั๊บตั้งแต่ไกลเขาเขาชะลอแล้ว
พี่แจ็คอยากบอกอะไรกับดันตะโกพี่
ก็อยากบอกเฉลิมสองเอาผมขอเอ่ยชื่อนะเฉลิมสองผมไม่รู้หรอกว่าใคร แต่มีการไปโพสต์ในสื่อโซเชียลว่า นักรบด่านเถื่อนป่วนด่าน ซึ่งผมผมอยากเจอหน้ามากเลยไอ้เฉลิม
ไม่
ไม่ใช่สารวัตร
สองเนี่ย นะครับ
ครับเพราะว่าเป็น
มันเอาไปโพสต์ได้ยังไง
น่าจะเป็นพันพันตำรวจโทเหมือนกันแต่ว่า
อ่า
คนละตำแหน่ง
ผมผมไม่ทราบว่าเป็นเป็นใครแต่เห็นนะ ทางอาจารย์เกรียงไกรไทยอ่อนไปออกไลฟ์สดครับ
ใช่
อ่า เพราะผมก็ตกใจอยู่แต่ที่เนี่ยรู้แล้วว่าคนที่มาทำคอนเทนต์วันนั้นนะเป็นเจ้าที่ตำรวจนะ
ใช่
อ่าที่ใส่หมวกสีแดงอ่ะน่าจะเป็นเจ้าที่ตำรวจ
ไอ้ไอ้
เพราะการการที่กลุ่มนักรบด่านเถื่อนโดยเฉพาะพี่แจ็คนี่มาหรือคนอื่นมาเขาก็จะแนะนำตัวอย่างนี้เราจะได้สืบค้นกันได้ง่ายครับ
อืม ไม่ไม่ไม่ต้องไปบอกว่าเออมันถ่ายไม่ได้นะถ่ายแล้วผิดกฎหมายนะดำเนินคดีนู่นนี่นั่นถ้าถ้ามันเป็นความผิดเนี่ยในเมื่อพี่พี่ไอ้ท่านละกันท่านเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอะไรที่ประชาชนทำผิดท่านสามารถแจ้งข้อกล่าวหาได้เลยนะครับไม่ต้องไปขู่เขาหรอกว่าเฮ้ยมันทำไม่ได้นะมึงอย่าถ่ายนะถ่ายแล้วมึงโดนจับนะอย่างนี้ไม่ใช่
อ่ะ ในในมุมในมุมที่คิดแบบคิดตรงๆง่ายๆคือท่านอาจจะไม่ขู่แต่หวังดีกับประชาชนที่ยังไม่รู้กฎหมายเออ
อืมครับ
เลยเลยพูดแบบนั้นออกไปว่าเตือนเป็นการเตือนแต่ว่าพอดีพวกผมอ่ะ พูดง่ายแก่สนาม <laughs> พูดง่ายเลยเลยไม่กลัว
ไม่ถ้าถ้าจับก็จับเลยไงไม่ไม่ไม่ต้องอะไร
เออก็ก็จับก็ให้จับเลยอย่างนี้ครับก็ก็ไม่มีอะไร
จะเอาบัตรประชาชนเดี๋ยวไปเอาให้ก็เลยไม่เป็นไรนะครับ
มันถ่ายได้แต่ว่าถ้าโพสมันไปเกิดความเสียหายเราก็ต้องไปสอบสวน
ก็
ใช่
ที่หลังอ่า
ใช่ มันมันมันมีกฎหมายพี่มีพรบคอม
เหมือน ครับ
มันไม่
มีพรบข้อมูลแต่พี่ต้องเข้าใจก่อนนะว่า
เออ
มันต้องไปดูก่อนว่ามันเสียหายไหม
พี่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ
พี่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจพี่เป็นบุคคลที่แต่งกายแล้วออกมาปฏิบัติหน้าที่เพราะฉะนั้นพี่จะไม่ใช่
แต่ที่ผมพูดไว้ผมพูดเตือนไว้ก่อนไง
บุคคลแล้ว
ใช่ผมเข้าใจอยู่ครับ
อืม จริงๆแล้วเนี่ย ทุกขั้นตอนที่พี่เรียกเขาตรวจเรียกเขาค้นเนี่ยคนที่โดนเรียกเขามีสิทธิ์ถ่าย
ก็ถ่ายก็ถ่ายไปแต่อย่าให้เกิดมันความเสียหายมัน
ใช่ไหม
ครับ
มันไม่เกิดมันไม่เกิด
เพราะว่าเราเช็คทั้งคู่ไงว่า
ครับ
มันจะได้บริสุทธิ์ใจทั้งคู่ไง
อ่าใช่
คือเหมือนตอนนี้ ผมเห็นสิ่งหนึ่งนะอันนี้ผมขอชื่นชมเลยอันนี้ ไม่มีเจ้าที่ตำรวจมาถ่ายคลิปพวกผมที่จริงไปด่านอื่นต้องมีแล้วนะกล้องเพราะท่านอาจจะติดไว้หน้าอกแล้วเออนี่
ใช่ อ่าไม่ไม่ไอ้ไอ้กล้องอย่างเงี้ยผมสนับสนุนเนี่ย
อ่านี่ครับ
มันเป็นกล้องของทางราชการ
ติดอยู่แล้ว
ครับ
ผมสนับสนุนทุกคนต้องมีปฏิบัติหน้าที่ตอนกลางคืนเนี่ย
แต่ แต่เจ้าที่ตำรวจนะบางหนานะมานี่ไลฟ์สดนี่เดี๋ยวอยากเจอนี่อยากเจอ
โอ้โหยกโทรศัพท์ยกโทรศัพท์ใส่หน้าเลยโอ้ยดังๆอยากเก่งไงอยากเก่งประมาณอยากออกกล้องมานะ จริงๆแล้วนะครับการปฏิบัติหน้าที่ของพวกพี่เนี่ยพวกผมสนับสนุนนะ
ครับ
แต่ผมอยากให้พวกพี่เนี่ยรับฟังความเดือดร้อนของประชาชนนิดนึง
ก็
ไม่ใช่ว่าเอาแต่ดุลพินิจของพวกพี่
มันก็มีอะไรก็เกี่ยว ว่ากล่าวได้ก็ว่ากล่าวนั่น
ใช
ครับแต่แต่เห็นชัดเจนแล้วก็สิ่งหนึ่งที่พวกผมมานี้ไม่ใช่ว่ามาตรวจสอบหรือมาจับผิดอะไรก็แค่ผ่านมาแล้วก็เอ้ยพี่กำลังด่านนี้กำลังดังใน
่
ติ๊กต็อก อย่างนี้ก็เลยลงมาดูเฉยๆครับ
ซึ่ง
อ๋อทำคอนเทนต์แม่เหรอ
เออคอนเทนต์แล้วมันระบุชื่อเพจของพวกผมพวกผมเดือดร้อน
อ๋อ เลยต้องมา
ใช่
ไม่ไม่ใช่เลยต้องมาพวกผมนี่
คือพวกผมมีธุระและมันเป็น
พวกผมจะ
ผ่าน
ทางผ่าน
ไปธุระครับ
มาพอดี
ใช่พวกผมมาจากกรุงเทพ
ปกติเมื่อก่อนก็มาครั้งแล้วไม่เหรอ
ไม่
ผมผมไม่เคยมา
พวกผมไม่เคยมานะพวก
เห็นมาเห็นมาอยู่ครั้ง
มีมีคนอื่นมีคนอื่นมาแต่คนอื่นมานะไม่ไม่
คนคนอื่นเนี่ยนะมา
ที่มาแท็กซี่มาเลย
อ่าอันนั้นอันนั้นอันนั้นมันก่อนก่อนที่จะมีคอนเทนต์
อัน เออครับ
ใช่ก่อนก่อนก่อน
ใช่พอพอพวกเขามาปุ๊บแล้วก็มีคอนเทนต์เกิดขึ้นมาตามหลังเออมันทำให้พวกผมเสียหาย
ใช่ใช่ใช่ มันมาเอ่อก่อนมีคอนเทนต์มารอบหนึ่ง
ใช่ไหม ก็คือดูดูดูตามเจตนาเฮ้ย มีนักรบด่านเถื่อนไปแล้วหลังจากนั้นมีคอนเทนต์ขึ้นมาแล้วไปบอกว่าป่วนด่านเอ๊ะมันยังไงเนี่ยคือสงสัยไง
ครับ
นะ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าคนถ่ายเขามีเจตนาอะไร
อ่าอันนี้ผมผมผมก็จะประชาสัมพันธ์ดีกว่าให้เจ้าที่ตำรวจ
อืม
อืม
ที่น้ำน้ำดีรู้นะครับว่าการที่ประชาชนเข้าไปถ่ายอะไรเนี่ยมันถ่ายได้
ก็
เพราะเจ้าที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่แต่เมื่อเจ้าที่อยู่บ้านหรืออยู่ที่อื่นไม่แต่งกายนี้เราไปถ่ายไม่ได้มันก็จะผิดพรบข้อมูลส่วนบุคคล
ใช่ มันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลไปแล้ว
เออครับ แต่ตอนนี้ในขนาดปฏิบัติหน้าที่ประชาชนถ่ายได้ แต่ถ้า
ใช่
เจ้าที่อาจจะจับพวกผมก็หาอะไรจับตอนนี้ก็ได้ไม่เป็นไรเออแล้วเราก็ไปต่อสู้กันก็แค่นั้น
ใช่เพราะเจ้าหน้าที่มีมีอำนาจแจ้งข้อกล่าวหา
ครับ ครับ ครับ
ระบบราชการของตำรวจทุกวันเนี่ยมันเป็นระบบกล่าวหาเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่สามารถกล่าวหาอะไรก็ได้แต่
ระบบกล่าวหา ครับ
เราหาย
ใช่แต่ตำรวจไม่ใช่ศาลเพราะฉะนั้นความถูก
ไม่ใช่
ครับ
ต้องต้องให้ศาลเป็นผู้พิจารณา
มันก็ต้องมันต้องมันก็ต้องกล่าวหามันก็ต้องสอบสวนไปมันก็
ใช่
แต่
ผิดไม่ถูกก็ไปว่าที่ศาล
แต่ที่พวกผมยืนยันได้คือวันนี้คือเรามีฎีกาอยู่ที่เชียงรายมาด้วยแล้วก็อุทธรณ์ที่อุดรธานี
อืม อ่า แล้วก็
ในเรื่องของการเข้าไป ถ่ายรูปที่นี้เราถ้าเราไปกีดขวางอย่างนี้เราไปเดินไปมั่วนี้ได้แต่พวกเราอยู่ตรงนี้พื้นที่ปลอดภัยกับท่านนี้พวกเราไม่กีดขวางท่านแน่นอน
อืม ได้
แล้วก็เจ้าหน้าที่ของท่านนี้ก็ไม่ได้มา
ไม่ได้ไม่ได้มาแสดงอาการอะไรเกี่ยวกับพวกผม
อ่าไม่ ไม่ได้มาใช้ตำแหน่งหน้าที่หรือใช้ชุดที่ตัวเองกำลังใส่อยู่เนี่ยมา บังคับให้พวกผมว่าเอ้ยถ่ายไม่ได้นะคุณต้องไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้จุดนี้ห้ามนะอย่างเนี้ยซึ่ง
อืม
ซึ่งที่ผ่านมาผมเจอแบบนี้บ่อย แต่ว่าตรงนี้ไม่เจอนะครับแล้วก็ชัดเจนว่ามีกล้อง
อืม
มีไฟมีอะไรชัดเจนดี
ไม่ผมเนี่ยเอาตามความรู้สึกผมนะตั้งแต่ผมคุยกับพี่มาเนี่ยผมรู้เลยว่าพี่เนี่ย ตำรวจน้ำดี ผมกล้ายืนยันนะ
ไม่ไม่พี่แจ็ค
ไม่ไม่อันนี้ผมความรู้สึกผม
ไม่ผมผมผมชอบผมชอบตรงที่อัน
ว่ากล่าว
ว่ากล่าวที่เรายังไม่ถ่ายแล้วอะไร
โอ้มัน
อ่า
นะเออเออ
ก่อนหน้านี้ก็มีเยอะ
อ๋อ
ครับ
แยะว่ากล่าวประเภทมอไซค์อะไรเงี้ย
คือผมผมเข้าใจว่าผมเข้าใจนะว่าพี่
เราไม่ได้เน้นอะไร
ครับ
พี่ผู้บังคับบัญชาสั่งมาแต่ผมสัมผัสได้ถึงความรู้สึกนะว่าเออพี่เนี่ยอยู่ในขั้น
คือความผิดเล็กน้อยน้อยเนี่ยเราว่ากล่าวได้เพราะเพราะว่า
ใช่พี่มันต้องอย่างนั้นครับ
กฎหมายจราจรให้อำนาจ
ครับ
ใช่
อำนาจว่ากล่าวได้ไง
ใช่ครับ ว่าเก่าแล้วพี่ต้องดูด้วยนะว่าถ้าพี่ว่าไปแล้วเขาฟังพี่หรือเปล่า
ไม่ใช่ก็คือ ถ้าเจอบ่อยๆก็ต้อง
แต่
ใช
นั่นหน่อย
่
แต่ขอเป็นแบบเหมือนอุดรไหมที่มีสมุดมาลงบันทึกไว้อะให้เขาลงบันทึกว่ากล่าวจะจะเป็นเรื่องดีนะพี่นะ
อ่า ถ้าถ้าว่าถ้าว่ากล่าวใครเราเราก็จะลงในสมุดบันทึกว่ากล่าวตักเตือนมันมันจะได้เป็นหลักฐาน
ครับ เผื่อมีคนมาถามว่าเคยว่ากล่าวไหมอย่างเนี้ย
อืม
ท่านก็เปิดให้ดูเลยวันนี้ว่ากล่าวไปกี่ไร่กี่ไร่อย่างเงี้ยผมผมว่านี้ก็จะสวยงามนะเพิ่มความสง่าให้กับ
ใช่ อืมมัน
นี่
มัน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 เข้าระบบไงใช่ไหมมันเข้าระบบราชการระบบราชการจะต้องมีเป็นลายลักษณ์อักษร
วัดตะโกด้วย
นี่พวกรถลุยน้ำมาก็ว่ากล่าวนั่นแหละที่เขาบนดอบนที่
เป็นหนังสือ
ครับ
เราช่วงน้ำท่วมอ่ะ
อืม มาอย่างนี้มันก็โอเคพี่
แต่ป้ายอะไรว่า
ครับ
อย่างนี้ก็โอเค
กล่าวเยอะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ย
อ่านมาก็
ก็ไม่ไม่มีอะไรติเตือนนะมีอย่างเดียวก็คือมันใกล้
ไม่
ทางร่วมทางแยกแค่นั้นเอง
เราขอขอ
ต้องเสนอทั้ง
อืม
ขอ
ไม่ผมฝากพี่แล้วกัน ฝาก
ขอแนะนำเฉยๆขอให้ไป
ฝากพี่วิทยาแล้วกันให้ให้ไป
อ่า
เอาเอาเอาของเอาของผมก็ได้บอกว่าแจ็คแซ่ล้อ
อ่า
แนะนำให้ขยับไปอีกสักห้าสิบเมตร
เสนอแนะดีกว่าพี่ไม่แนะนำเสนอแนะ
เออเสนอเนี่ยเสนอเนี่ย
ขอขอเสนอแนะดีกว่าครับขอเสนอ
เสนอเนี่ยในฐานะประชาชนคนหนึ่ง
ครับ
อ๋อ
ก็คือเป็นห่วงความปลอดภัยของประชาชนมันเป็นทางร่วมทางแยกนะครับเห็นไหมฮะทางร่วมทางแยกแล้วก็ลงเนินมาถ้าขยับไปอีกสักห้าสิบเมตรแสงสว่างเพียงพอครับหลอดไฟสามสี่หลอดข้างหน้า
ครับ ครับ เอา พี่แจ็คเอาตรงท้ายรถนี้ได้ไหมก็ได้นะท้ายรถนี้ก็ได้นะ
เออ ใช่แค่นี้ก็ได้ครับ
ครับ
เพราะว่ามันจะได้ห่างจากทางร่วมทางแยกบ้างเออเรียกเขาออกมาจากซอยหรือคนจะยูเทิร์นเนี่ยนะครับกรณีที่บางครั้งมีการเรียกรถเยอะๆเนี่ยมันก็จะ ประมาณว่าอันตรายอ่ะนะครับ
แต่เราก็ดีใจเรามาถึงแล้วนะครับ
อ่าวันนี้
อาจารย์ครับมาถึงแล้วนะครับวันนี้
วันนี้ก็มาตามมา ป๋าเกรียงไกรนะครับพี่ป๋าเกรียงไกรบอกว่าถ้ามีโอกาสลงไปสอบถามหน่อยว่าที่มาที่ไปหรือที่มันเป็นคลิปในสื่อโซเชียลเนี่ย
ครับ ครับ
มันเป็นมาเป็นไปยังไง มันเป็นของแท้ของปลอมยังไงแล้วก็ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ณจุดตรวจนั้นมันเป็นยังไงนะครับวันนี้เราก็มาถ่ายทอดให้เห็นนี่คือด่านเฉลิมพระเกียรติตัวจริง สถานที่จริงเวลาจริงนะครับไม่ได้ make นะไม่มีการ make อันนั้นอาจจะมงจะ make ไม่รู้นะ
พี่แจ็คบอกวันเวลายังบอกบอกวันด้วยวันนี้วันที่อะไรยี่สิบเจ็ด
เออวันนี้ วันนี้ยี่สิบเจ็ดนะครับเวลายี่สิบนาฬิกาสี่สิบหกนาทีนะครับ
ช่วงท้ายก็ ช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็
ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนหกห้านะครับเวลายี่สิบนาฬิกาสี่สิบหกนาที อันนี้ถ่ายทำจากสถานที่จริง นักรบด่านเถื่อนตัวจริงนะครับ ไม่ต้องมา make นะถ้าอยากเป็นนักรบด่านเถื่อนเสนอมาเดี๋ยวจัดให้นะครับไม่ต้องมา make ว่าน้องน้องน้องนะครับ
นั้นเรา ตอนนี้เราเดินทางต่อดีกว่า
โอเค ก็ขอบคุณสารวัตรมากนะครับขอบคุณสารวัตร
ขอบคุณนะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านนะครับ
ขอบคุณสารวัตรพิทยานะครับที่ให้คำแนะนำก็
ครับ ครับผม
ฝากฝากท่าน เอาข้อเสนอแนะของผมแล้วกัน
ครับ
นะช่วยไปรายงานผู้บังคับบัญชานิดนึงนะครับมันจะได้เป็นประโยชน์กับทางเจ้าหน้าที่ด้วยแล้วก็ประชาชนด้วยนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันแบบพี่แบบน้องท่านคือที่พึ่งของประชาชนพวกผมมีหน้าที่แค่นำเสนอ บางทีประชาชนเขาอยากสอบถามแต่ไม่กล้าสอบถามผมก็ขอเป็นตัวแทนประชาชนมาสอบถามท่านให้ท่านก็รับคำเสนอของผมไปนิดนึงนะครับขอบคุณมากท่านขอลาครับผม
ครับ ครับพี่ๆครับขอบคุณนะครับพี่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ขอลาครับผมสวัสดีครับ
ครับผม พี่แจ็คตอบ เป็นไงรู้สึกอบอุ่นดีไหมวันนี้
ก็ ไม่ไม่เป็นเหมือนคลิปนะ
ไม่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 
ไม่เป็นเหมือนคลิปนะในในคลิปออกจะออกออกสไตล์นึงแต่วันนี้เรามานำเสนอสถานที่จริงนะครับก็โอเค
เรา อย่าลืม ลงไปนะครับอย่าลืมเก็บเอกสารไปด้วย
อืม อันนี้ภาษานักรบด่านเถื่อนเขาเรียกว่าคัมภีร์ปราบ
ไม่ใช่คัมภีร์เป็น paper คุยกันแบบ paper paper เอาไปคุยกับเขา
อ๋อเพราะว่าระบบราชการมันต้องคุยด้วยเอกสาร
อ่า paper ดีกว่า
คุยคุยปากเปล่ามันจะคุยยากนะครับต้องคุยด้วยเอกสาร
ครับ ถ้าเขาว่าเราไม่มีอำนาจเราก็ให้เขาดู
อืม
เรามีเวลาทั้งทั้งคืนน่ะ
ได้ <laughs> ก็ตามนี้นะประชาชนท่านใดที่ขี่รถเข้าจุดตรวจจุดสกัดนะครับ ถ้าท่านโดนเรียกตรวจโดนเรียกค้นท่านมีอำนาจมีสิทธิ์ที่จะถ่ายภาพถ่ายวิดีโอเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีสิทธิ์ห้ามนะครับแล้วก็ไม่ผิดกฎหมายด้วยนะครับ แต่อย่าลืมนะครับห้ามด่าเจ้าหน้าที่ ห้ามคอมเมนต์ด่าเจ้าหน้าที่ห้ามใช้คำหยาบห้ามดูหมิ่นเจ้าหน้าที่เพราะฉะนั้นมันจะเป็นความผิดทันที
ถ้าเขาจับก็ปล่อยให้เขาจับกุมไปเลยครับ
อืม
ไม่ไม่ต้องอะไร
นะครับ
เราไป
ถ้า ถ้าถ้าไปถ่ายใช่ไหม
สู้กันชั้นศาล
ถ้าถ่ายแล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าจับกุมถ่ายไม่ได้ ท่านถ่ายคลิปแล้วก็ไลฟ์สด ถ้าเคสไหนที่ตำรวจจับแล้วไลฟ์สด นักรบด่านเถื่อนยินดีไปหาท่านถึงที่นะครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
ยืนยันได้เลย
ไม่มีค่าใช้จ่ายใดนะครับ
อ่า
ทางแม่ทัพใหญ่คืออาจารย์เกรียงไกร ไทยอ่อนและป่าธรรมรัตน์จะช่วยเพราะเรามีคลังเสบียงนะครับเรามีคลังเสบียง
ครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะ
ครับ เราไปหมด
ถ้าท่านโดนจับข้อหาไลฟ์สดด่านเนี่ยแจ้งมาได้เลยนักรบด่านเถื่อนไปหาท่านแน่นอนไม่ต้องห่วงครับในขอให้อยู่ในประเทศไทยนะต่างประเทศทำพาสปอร์ตไม่ผ่าน
<laughs> ก็
โอเคนะครับ
เดี๋ยวเดินทางต่อครับ
เดินทางก่อนเพื่อข้างหน้ามีอะไรดีๆให้ดูฝากติดตามด้วยละกันผมและหมอเหมาสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ